ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่หมออลิชามาเปิดไพ่ทำนายฝัน กับคลิปแรกนะคะ คลิปแรกในการเปิดไพ่ทำนายฝัน เรามาดูกันว่าเราจะเปิดไพ่ทำนายฝันอย่างไรนะคะ แม่หมอก็จะเปิด ความหมายนะคะของการฝันในครั้งนี้ แล้วก็ให้เลือกเสี่ยงดวงนะคะ จากฝันที่เราฝันจากไพ่3กอง และมีวิธีแก้ และให้เลขนำโชคไปด้วยนะคะ ฝันในวันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาเสี่ยงทายมาทายนะคะ แล้วก็มาบอกความหมายของฝันของคู่รักค่ะ ถ้าใครฝันถึงคู่รักนะคะ ความหมายที่เราจะไปเจอคู่รัก หรือว่ามีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน หรือว่าจะเป็นคนแปลกหน้านะคะ มาดูกันว่าความหมายจะเป็นอย่างไรนะคะ ความหมายที่ฝันเห็นคนรักนะคะ ได้แบบกอดรักกอดรัดกันได้มีอะไรกันได้พูดกันในฝันและอย่างมีความสุขนะคะทายว่านะคะจะต้องพลัดพรากจากคู่ที่เราคบอยู่หรือจากกันนะคะ หรือมีอุปสรรคมาขัดขวางทางรัก ไม่ให้สมปรารถนาอาจจะเป็นตัวบุคคล อาจจะเป็นระยะทางหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราไม่เข้าใจกัน ถ้าฝันถึงคนแปลกหน้าแล้วไปมีอะไรกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝันว่าได้พูดได้คุยกับคนแปลกหน้าเสมือนคู่รักนะคะ ให้ หมายความว่า ให้ระมัดระวังนะคะศัตรูหรือเพศตรงข้ามมาปองเรานะ เลขนะคะตำรานะคะก็จะ56ขอโทษ5 6 6 3 3 3 3 5 3 6 6 7 8 4 6 3 3ค่ะ ไปมาทำนายฝันนะคะ จากไพ่ที่เปิดดูค่ะ ว่าความฝันเรา นั้นถ้าไพ่ได้บอกคำทำนายให้ละเอียดมากขึ้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้ทุกท่านเลือกนะคะ จากไพ่กองที่1กองที่2หรือกองที่3นะคะ ถ้าท่านเลือกได้แล้วนะคะไพ่กองที่1คือตัวนี้นะคะไพ่กองที่1ไพ่กองที่2นะคะแล้วก็ไพ่กองที่3นึกขึ้นมาเลยค่ะว่าจะเลือกเบอร์อะไรนะคะกองที่1นะคะทำนายว่าคู่ที่เป็นคู่รักกันคือรักกันดีนะคะ แต่ว่า ต้องฟื้นฟูความสัมพันธ์ค่ะจะเหมือนน้ำที่รั่วเห็นไหมเอ่ยแล้วก็มีธาตุไฟด้วย เพราะฉะนั้นน้ำกับไฟนะคะอยู่ด้วยกันแล้วจะทำให้มีความขัดแย้งนะคะ มีรอยรั่วระหว่างกัน ถามว่ามีความรักซึ่งกันและกันอยู่ไหมยังมีความรักให้ซึ่งกันและกันอยู่ และเป็นไปได้นะคะ ให้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้ปรับปรุงความสัมพันธ์นะในเรื่องความรักนะคะ ถ้าเรื่องการเงินนะคะ ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะ เพราะว่าจะมีการใช้จ่ายที่หุนหันพลันแล่นหรือว่า เป็นการใช้จ่ายที่ฉับพลันเข้ามานะคะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายการฟุ่มเฟือย ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็ดูแลความรักซึ่งกันและกันด้วยดี ให้คิดเสมอว่าการเจอกันเป็นอย่างไรนะคะก่อนเจอกันรักกันนะคะ นี่ก็คือคู่บุญนะคะ ยังเป็นไปต่อได้ในเรื่องความสัมพันธ์นะอันนี้สำหรับไพ่กองที่1ค่ะคำทำนายนะคะสำหรับไพ่กองที่2นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การที่เรา หึงหวงคู่ของเรามากเกินไปนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีมโนขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าคนอีกคนหนึ่งทำผิดและพยายามจะพูดจารุนแรงกักขังหน่วงเหนี่ยวคนรักของเราทำให้เขารู้สึกไม่อิสระนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้ปรับปรุงให้พัฒนาแล้วก็ให้ ไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะอาจจะติดๆขัดๆอยู่ตรงที่เราเนี่ยมีความที่เราจะใช้จินตนาการของเราว่าไปในทางร้ายๆนะคะทำให้คู่ของเรานั้นทุกข์ทรมานนะ ถ้าเรา ลดละในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ลดละในสิ่งที่เรียกว่ามโนขึ้นมา หรือว่าการที่เราหึงหวงกันจนเกินไปมาไว้ใจกันบ้าง และร่วมทางเดินไปด้วยกันนะคะ จะทำให้มีแต่สิ่งที่ดีเจริญก้าวหน้าขึ้นค่ะ การเงินนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีโอกาสเข้ามาแต่เราอาจจะไม่กล้าลงทุนนะไม่กล้าที่จะจ่ายออกไป ไม่กล้าที่จะเห็นโอกาสลองเปิดใจค่ะ อันนี้โอกาสดีๆอาจจะกำลังเข้ามาทำให้คุณเจริญก้าวหน้าขึ้นได้นะคะ ส่วนไพ่กองที่3นะคะไพ่กองที่3เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าในการทำความดีซึ่งกันและกันของคู่รักซึ่งกันและกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเหมือนแบบทำดีเราไม่ได้ดีก็อาจจะหมดกำลังใจได้นะคะ แล้วก็ให้นะคะระมัดระวังนะคะ การแบบ เงียบหรือการที่จะไม่พูดนะคะ ให้พูดออกไปนะคะ เวลามีอะไรมีสิ่งใดทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะ บอกคู่ของคุณออกไปนะคะ อย่าพยายามเก็บงำไว้คนเดียว เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในความรักนะ ถ้าเงียบไปเรื่อยๆ หรือปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ในวันข้างหน้านั้นขาดได้ค่ะ เรามาดูวิธีแก้ความฝันกันนะคะว่า ตามไพ่เนี่ยอยากจะให้เราแก้อย่างไร หรือว่าเสริมบุญอย่างไรนะคะ ถ้าในฝันนั้นดีก็จะ support ให้ ดีขึ้นไปอีก หรือถ้าเรานะคะในฝันนั้นเราจะต้องแก้ฝันเราจะต้องแก้อย่างไรมาดูกันนะคะ ตามไพ่นะคะ ตามไพ่นะ เลือกไพ่นะคะ3กองนะคะ มาดูคำแก้และคำเสริมบุญกันค่ะว่าเราต้องทำอย่างไรนะคะ ไพ่กองที่1ค่ะ ไพ่กองที่1นะคะ ให้แก้นะคะในวันเสาร์นะคะ ซื้อยาอมสมุนไพรหรือซื้อแจกนะคะ จะมีฤกษ์ตามนี้นะคะ5โมงถึง5โมง10นะคะ5โมงถึง5โมง7นาที5โมง20ถึง5โมง30นะคะ5โมง20ถึง5โมงครึ่งนะคะ5โมง40ถึง6โมงนะคะ5โมง40ถึง5โมง45ค่ะ จะใช้ฤกษ์ไหนก็ได้นะ ไปนะคะกองที่2นะคะ ให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์10จบนะคะ ในวันพุธนะ8โมงถึง8โมง10หรือเลือกฤกษ์ใดก็ได้นะคะ8โมงถึง8โมง20ถึง8โมง30 8โมง40ถึง9โมง8โมง40ถึง8โมง45เลือกฤกษ์ไหนก็ได้ค่ะ ไปนะคะกองที่3นะ 1 ให้ใส่เสื้อสีส้มตั้งแต่ 9 โมงถึง 9 โมง 20 จะเริ่มใส่หรือว่าจะใส่วันนั้นทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ มาดูตัวเลขนะคะ จากไพ่นะ มาดูตัวเลขมงคลที่ไพ่ให้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนนะ ว่าจะเอาไปใช้อย่างไรนะคะ แต่ก็คือตามไพ่ให้นะคะ 6 ค่ะ 9 ค่ะ 2 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ฝากกับตัวเลขนี้ไปนะคะ อย่างไรมาดูกันคลิปหน้านะว่าไพ่จะบอกความฝันเล่าความฝันได้อย่างไรนะคะ วันนี้แม่หมออลิชาลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำคลิปต่อให้ค่ะ สวัสดีค่ะ